สาวยืนยันไม่คืนเงิน สามสิบเจ็ด ล้านที่บริษัทโอนผิดเข้าบัญชีหลังเอาเงินไปซื้อบ้านซื้อรถแล้วสื่อนอกเผยสาวอเมริกันจากเมืองนิวออร์ลีนโดนไล่ออกจากงานหลังบอกว่าจะไม่ยอมคืนเงิน สามสิบเจ็ด ล้านบาทที่มีคนโอนเงินมาผิดบัญชี งานนี้จบไม่สวยนะจะบอกให้เมื่อตำรวจจากเมืองนิวออร์ลีน สหรัฐอเมริกาได้เข้าไปจับกุมตัวนางสาวเคลินสปาโดนีวัย สามสิบสาม ปีด้วยข้อหาลักทรัพย์ฉ้อโกงธนาคารและโอนเงินผิดกฎหมาย เนื่องจากก่อนหน้านี้ผู้ให้บริการทางการเงินชาวชแวบได้โอนเงินให้นางสาวเคลินประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์ ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านบาท ทั้งที่ในความเป็นจริงต้องโอนเงินให้ สองพันห้าร้อย บาท เมื่อทางธนาคารพยายามเอาเงินคืน ก็เอาเงินคืนไม่ได้เพราะเธอได้โยกเงินไปไว้ในบัญชีอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังเอาเงินบางส่วนไปซื้อบ้านซื้อรถหมดแล้วด้วย ไวทริงริง เพราะเหตุนี้เองทำให้บริษัทชาวชแวบจึงต้องใช้มาตรการของกฎหมายจัดการ หลังจากได้พยายามติดต่อนางสาวเคลินหลายครั้งแต่ก็ติดต่อไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ก็ทางบริษัทก็ได้เงินคืนมาแล้ว แต่ได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดเงินทั้งหมดเท่านั้น ถ้าเกิดมีบริษัทเรียกเก็บบิลเกิน เราก็คงอยากได้เงินคืนกรณีนี้ก็ไม่ต่างกัน ตัวแทนของชาวชแวบกล่าว